โสดต้องเที่ยว EP นี้ ผมพาทุกคนมาเที่ยวที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรี
ธรรมดาแต่ว่าขาดไม่ได้
เยโด
ลูกเสื้อเฟือน อีแบะอีแบะ
ไวกว่านี้
อีแบะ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 
ไปเราไปกัน โสดต้องเที่ยว #singlemustout
So now you're here again, knocking at my door.
สวัสดีครับทุกคน โสดต้องเที่ยว EP นี้ ผมพาทุกคนมาเที่ยวที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรี โอ้โห นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็นัดพี่คนหนึงไว้ ซึ่งผมไม่เคยรู้จักและก็ไม่เคยเจอพี่เขามาก่อน นี่เราเจอพี่เขาแล้วครับ
เย่
สวัสดีครับพี่ออฟ
สวัสดีครับผม
เป็นไงครับ ถึงนานยัง
มาถึงสักพักนะครับไม่นานอากาศดีมากครับที่นี่
ทานข้าวทานปลามาหรือยังครับ
โอ้ยังเลยครับ
ปกติชอบทานข้าวแนวไหนครับ
อาหารไทยดีกว่าชอบแบบรสจัดๆ
เราหยอกกันแค่นี้ดีกว่า เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันก่อน
โอเคครับ
ดีไหม
ได้ครับ
ไปครับ เดี๋ยวเรามาทานข้าวกันดีกว่า เพิ่งถึงเหนื่อยๆใช่ไหมพี่
ได้ครับ ใช่
ผมไปส่องไอจีพี่มาพี่ก็ออกกำลังกายเล่นฟิตเนสใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ชอบออกกำลังกายครับ
แล้วอย่างนี้ทานได้ไหมพี่
วันนี้ก็ถือเป็น cheat day ไป
แล้วปกติเงี้ยเคยแบบมาเที่ยวกับคนไม่รู้จักมาก่อนไหม
ไม่เคยนี่ครั้งแรกเราต้อง ทำความรู้จักกันไป
ใช่ มันตื่นเต้นดีนะ
ใช่ใช่
ผมก็ไม่เคย ปกติชอบทานยังไงครับ อาหารไทยเห็นเมื่อกี้บอก
ชอบทานอาหารไทยครับ
แล้วถ้าเปรียบแบบอาหารกับคนรักอย่างเงี้ย
ถ้าเปรียบอาหารกับคนรักผมเปรียบไว้นี่เลย ข้าวสวย
เพราะว่า
ธรรมดาแต่ว่าขาดไม่ได้
เยโดเจียบอ่ะครับเดี๋ยวเราขอตัวไปทานอาหารก่อน
นี่
เดี๋ยวเราจะเข้าที่พักกัน แล้วก็เดี๋ยวมีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะเลยใช่ไหมที่นี่
เฮ้ย ยังไม่เต็มเหรอ
มึงอะยังไม่มาช่วยกูอีกกล้อง
ถือกล้องนั่นแหละ รายการนี้เขาใช้แขกรับเชิญทำงานเหรอครับ
เดี๋ยวเราจะไปปั่นจักรยานเล่นงาน
ครับผม
แล้วเขาบอกว่ามีฟาร์มแกะอยู่แถวนี้ แกะไปร้องอะไรแกะแกะ
แบะ
แล้วม้ามาร้องไง
ฮี
แล้วม้ากับแกะร้องพร้อมกัน ไปเราไปกันดีกว่า
แม่งเคยเห็นแต่แพะนี่มาแกะว่ะรายการ To the Fong ผมเป็นอะไรวะที่มันปั่นอ่ะชื่ออะไรนะ มีความสุขเนาะ เราเริ่มเห็นแล้ว ฟาร์มแกะสวนผึ้ง น้ำตกเก้าโจร รถหนึ่งคัน จอดจักรยาน เราต้องจอดแบบไม่ธรรมดาตรงไหนดีวะ ตรงนู้นดีกว่า เอาวะ แบ่งเพื่อนกินบ้าง เฮ้ยมันตีกันเองว่ะ ใช่ใช่เทใส่จานไปก่อนอันนี้เหมือนกัน
กระทะ
เหมือนไข่กระทะ
ใช่
น้องแบบเหมือนกินไข่กระทะเออ
โอ้ลูก
โอ้ยเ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 อ้ย
กลัวมากเลยตอนนี้ จะกินอะไรกันแรงๆกันลูก นี่ฮะนี่คือที่มาของว่าหล่อลื่นเห็นพี่โตกว่า
ฮะ
พี่ลองป้อนให้ผมดูก่อน
มันจะไม่เอานิ้วกูไปฮะ
<laughs>
นี่เอาไป เฮ้ยสบาย
น่ารักน่ารักอยู่
น่ารักน่ารักน่ารักจัดไปอีกหนึ่งดอกขี่ม้าขี่ตัวนี้เหรอม้าหักเลยนะขาหักเลยนะ
เกมอะไร
ปาลูกโป่งครับเขาบอกว่ามีลูกโป่งให้5ดอก ปกติแตกลูกเดียวก็ไม่ไหวแล้วนะมาเลย
ใครแตกเยอะกว่าชนะ
ดอกแรกดอกแรกผมก่อนนะ
ผมไม่เก็บแขกรับเชิญก่อนครับ
โอ้ยเข้าซอกมันไม่ได้หรอก
ดู เฮ้ย
เฮ้ยเก่งขนาดนั้นเลยวะดอกที่สอง เฮ้ยธรรมดาที่ไหน เนี่ยพลาดแล้วตรงเนี้ย เฮ้ยมันเก่งว่ะดอกที่สามไป เฮ้ยแม่งไม่แม่นเลยว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ถ้าไม่โดนนี่คือแพ้เลยนะ
ใช่ไม่โดนคือแพ้เลย อาย
จบเกมแล้วครับจบเกมแล้ว
เออ
ไม่รู้ผมชนะแล้ว
โอ้
ผมชนะแล้วผมทำอะไรก็ได้
ย โอ้โหไม่โดนเลยโดนสองลูกเองลูกเดียวด้วย
อ่ะ
สวัสดีค่ะ ใส่รับไปก่อนนะคะ ถ้าน้องทำได้ให้ของรางวัลนะคะ ถ้าทำไม่ได้ไม่ต้องให้ค่ะ โอเคนะ โอเคนะโอเคค่ะ
ใช่ให้น้อง
มาค่ะ หนึ่งตัวแรกคือเลข 9ถูกต้องค่ะ ตัวต่อไป คำตอบคือ59ถูกต้องค่ะนะคะด้านนี้ค่ะ โอ้
ขาวมีความหนานุ่ม และยังมีเนื้อคุณภาพดีอีกด้วย
หมายถึงขนแกะ
ขนหน้าแข้งครับผมขนหน้าแข้ง
ซัฟโฟล์ค
ไม่ใช่แกะ
วินเนอรี่วินเทจฟาร์ม
ถ้าแกะ
ที่สามารถผสมแกะสายพันธุ์
หลุดละ
โอ้ยจะตีน
โอ้โหลูก
เสื้อเปื้อนลูก เสื้อเปื้อน นี่ครับ
ฟันดาบปะเนี่ย
คันนี้นี่คือจาก ไอ้นี่อังกฤษพี่ใส่นะครับใส่ตรงตัวนั้นบนครับที่รองสีดำตรงพลาสติกแล้วก็เอาไปลูกดอกครับใส่ตรงกลางช่องสีเขียวครับ
อเวนเจอร์
เคยเห็นเปล่าฮอกอาย โธ่
ดีดเขาตาตลกกันนะ
เฮ้ย แต่ปะอะไรไม่รู้นะ ว่าอีกรอบ
เมื่อกี้ถือว่าผมซ้อมอันนี้ผมเอาจริงนะทุกคนดู
เฮ้ย
จะขนาดไหนเล่นกันไหนครับเล่นเป้าซ้ายเป้าขวา ยิงหมดได้หมดนะครับดู
ไปครับ
เอาไม่ใช่
ของผม
เอาของพี่เหรอ
อันนี้ของผม
เอ๊ะเราก็มองผิดเป้าถึงว่าเรายิงไม่ค่อยโดนเลยนะ
นี่คืออะไรครับ นี่คุณเล็งอะไรครับเนี่ย
ผมอะกลัวโดนกระดาษเขาเยอะผมอยากให้คนอื่นยิงโดนบ้างพอยังเที่ยวพอยัง
อ๋อ เฮ้ย
ที่นี่
ถือว่าโอเคแล้วสนุกสนาน
เต็มยัง แล้วเดี๋ยวเราไปกลับที่พักดีกว่า ไปเล่นน้ำกันดีกว่า
เฮ้ยรอดิตอนนี้ร้อนอยากแบบสดชื่นสดชื่น
เพราะคุณแพ้เกมผมอยู่เดี๋ยวพี่ออฟเขาจะถอดเสื้อเล่นน้ำด้วยทุกคนไปดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่น SUP board กัน
ช่วยด้วย โอ้ยน้ำแรงครับตอนนี้ น่าจะ10 กว่าเมตรได้ครับ คลื่นก็แรง ต้องแบบ
เป็นไงบ้างพี่วันนี้
อุ้ยสนุกวันนี้ได้เล่นแบบ ลำธารสวยอากาศดีวันนี้แดดรู้สึกแดดเป็นใจด้วย
เรารู้สึกเป็นไงบ้างกับการที่มาเที่ยวโดยที่เราไม่รู้จักกันเลยอะ
มันก็แปลกใหม่ดีแปลกใหม่ดีได้รู้จักเดี๋ยวมันได้รู้จักคนใหม่ๆอะไรเงี้ย
นะ แล้วปัจจุบันนี้พี่โสดอยู่ใช่ไหม อยู่
ปัจจุบันโสดอยู่ครับ
โสดอยู่
โสดอยู่
มีแบบสเปคผู้หญิงที่แบบชอบไหมแบบรูปลักษณ์ภายนอกก็ได้หรือว่านิสัยใจคอ
พี่ชอบผู้หญิง หุ่นดี
อืม
ออกกำลังกายเพราะว่าพี่เป็นคนชอบออกกำลังกายอะไรเงี้ยก็มีแฟนก็อยากมีแฟนแบบเป็นไปออกกำลังกายด้วยกันพี่ว่าพี่เป็นคนค่อนข้างโลกส่วนตัวสูง
อ่า อ่า
จะแบบอยู่คนเดียวซะส่วนใหญ่
เอาแล้วเวลาจีบสาวอ่ะเราก็ต้องไปจีบเขาก่อนป่ะหรือว่าเขามาจีบเราก่อน
นี่ไงพี่ถึงโสดไง
<laughs> ก็คือไม่ค่อยกล้าจีบผู้หญิง
ถูกพี่แบบคุยไม่ค่อยเก่งอ่ะ
แต่รักหมดใจถ้ารู้ว่าชอบอะไร
ใช่ จะหายเธอ
เอ้ย
แม่งเอ้ยเกือบนึกไม่ทัน
ยุคเดียวกันว่ะ
แก่สักเอาถ้าแก่เลยกู
<laughs> พี่เข้าวงการมาได้ยังไง
เอาจริงพี่เป็น แดนเซอร์มาก่อน อย่างนี้ได้ปะ
<laughs>
พี่ไป เรียนร้องเพลงก่อนทีนี้ครูสอนร้องเพลงอ่ะเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ย ออฟลองไปออดิชั่นไหมออดิชั่นละครเวที
อ๋อ
พอเราเข้าละครเวทีมาแล้วเราก็ได้เล่น พอเล่นละครเอ๊ะลูกเอ๊ะ ผู้กำกับผู้ช่วยอย่างเงี้ยเขาก็ดึงเราไปเล่นแบบเล่นละครทีวีบ้างอะไรเงี้ยก็แบบก็นั่นแหละเข้าวงการมาแต่ตอนนั้นครับ
โอ้ เอ้ยพี่ทำอะไรเนี่ยพี่อ๋อ
ตีฟองเดี๋ยวมึงก็ดูดิจับเนี่ยมันจะพอดีอย่างเงี้ย
อ่า
นี่อ่างรัชดา
อันนี้เพื่อนเรามา
เพื่อนเรามาไม่เคยไปพี่ไม่เคยไปไม่มีตำหนิ
โอเค อื
อันนี้อ่างศรีนครินทร์
ม อ่างานดี
งานดีเขาเคลือบ
ไม่มีตำหนิเลย
แต่ว่าแพงหน่อย
โอ้โห
เป็นหลักหมื่น
อันนี้เพื่อนบอกมา
เพื่อนบอกมาทางนั้นเป็นหลักหมื่น
โอเค
นี่
อ่า
อยู่ที่ร้านครัวทะเลหุบเขาครับผม
จังหวัด
จังหวัดราชบุรี ขอลองชิมหน่อยนะครับ1 2 3บึ้ม
ตาว ครับผม นะฮะ
เดี๋ยวขึ้นข้างจอไงข้างล่างจอ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มี
อ๋อไม่มีครับลบไปลบ
ไม่ใช่
เฮ้ยนี่มีบอลดูเหรอ ฮะ
ฮะ
ดูบอลว่าวันนี้มีบอลดูวะ
ดูเขาแข่งกับใครโรเจอร์เฟเดอเรอร์ใช่
เฮ้ยโรเจอร์มันนักเทนนิสด้วยเหรอ
ก็บอลพาราดอนเนี่ย
ขอโทษแทนผู้ชมด้วยนะครับ
อะไรของคุณ
พิธีกรนี้
ไม่แล้วคุณแต่งแล้วคุณทำอะไรของคุณ
พอดีโปรดิวเซอร์เขาอยากให้ผมออกมาสภาพนี้ ผมก็ต้องออกมาถามคุณว่าดูบอลหรือเปล่าใช่
อ๋อ เออ วันนี้ไม่มีครับ
คุณก็เป็นบอลพาราดอนสีชาพันธุ์ไปซะแล้วอ่ะผมไปดีกว่าเฮ้ยหลังนะเฮ้ยหลังนะ
เช้าพี่ตื่นกี่โมงเห็นตื่นเช้าเลยไม่ใช่เหรอ
ตื่นเช้าตื่น8:30กินข้าว
8:30
ใช่
อร่อยไหม
อร่อยดีนะไข่กระทะ
โอเค <laughs> เอ้ย
ถือว่าอร่อยอร่อย
เป็นยังไงบ้างครับพี่2 วัน 1 คืนกับโสดต้องเที่ยว
รู้สึกว่า ดีมากประทับใจมากว่า เป็นครั้งแรกด้วยที่มาเที่ยวกับคนแปลกหน้าไม่รู้จัก
อ่าใช่เพราะเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแล้วก็มาเที่ยวกัน
แล้ว ถู กต้องแล้วก็เป็นครั้งแรกที่มาสวนผึ้งด้วย
อืม
ถือว่าแบบอากาศดีมากยิ่งตอนเช้าที่ตื่นมาแบบแล้วก็มาแบบเดิน
อ่าอ่าอ่า
ตามลำธารเนี้ยถือว่าแบบ อันนี้คือฟีลลิ่งใหม่เลย ไม่ค่อยได้มาแบบนี้เลย
น้ำน้ำตอนเช้าเย็นกว่าเมื่อวานไหม
เย็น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 มากเย็นกว่า
เย็นกว่าเหรอ อ่า อ่างั้นอ่ะฝากผลงานหน่อยให้คนดูเขาติดตาม
ก็ฝากผลงานใช่ไหมครับติดตาม IG แล้วกันครับ
ครับ อ่า
IG aof_Putthipong นะครับตอนนี้ก็
อืม
มีผลงานละครอยู่ครับ มีละครเรื่อง เวลากามเทพนะครับทางช่องวัน
ช่องไหนช่องวัน
ครับแล้วก็จะมี ซีรีส์ ช่อง True ครับเรื่อง Bad Guy อันนี้ใน True แล้วก็เดี๋ยว กลางปีน่าจะมีละครเวทีครับหนึ่งเรื่อง
ครับผมงั้นก็ฝากติดตามพี่ออฟกันด้วยนะครับผมและที่สำคัญนะครับใครชอบนะครับกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
Subscribe นะครับฝากโสดต้องเที่ยวด้วยนะครับแล้วก็โสดต้องเที่ยวนะครับตอนนี้มีเพลงโสดต้องเที่ยวแล้วนะครับแล้วก็มีเสื้อยืดนะครับโสดต้องเที่ยวราคา690นะครับฝากทุกคนนะครับเข้าไปติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ออฟมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเราก็กลับกันแล้วเนาะ ครับบ๊ายบายเจอกัน EP หน้าครับ
ถ้าไป
ลูกเรือเฟือน โสดต้องเที่ยว #singlemustout